คือ มัน คือผมพิสูจน์ตัวเองกับเขามานานมากครับ แล้วตอนนี้เราคบกันมาแปดปีแล้วนะครับ มัน คือทั้งหมดอะที่ที่มันผ่านมาแปดปีเนี่ยมันมันหลอมรวมกันจน จนมันเกินกว่าความรักแล้วครับมันกลายเป็น ความภูมิใจที่ผมมีให้กับเขา มันก็เลย ต้องเป็นเขาอะครับคงเป็นใครไปไม่ได้
เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการ เธอเป็นนิทานที่ฉันอ่านก่อนหลับตาและนอนฝัน เธอ คือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียมเทียบเท่าเธอจึงโชคดีที่เจอ ได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอเคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ
ตั้งแต่วันแรกที่คบกันไม่เคยที่จะเฟกใส่กันใช่ค่ะใช่ก็คือเหมือนเราเป็นของเราแบบนี้ก็คือไม่ต้องมาฝืนเป็นคนอื่นนะคะ
คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉัน ตรงนี้
ก็คือรู้สึกว่า
ตรงที่
คุยด้วยอยู่ด้วยเราสบายใจค่ะก็เลยรู้สึกว่าชอบเขาค่ะ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
ความรักเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ดีใจนะครับที่ได้เห็นทั้งคู่ก้าวเข้าสู่อีกบทบาทหนึ่งของชีวิตนะครับของการที่ตกลงที่จะใช้ชีวิตร่วมกันนะครับในฐานะ คู่ชีวิตนะครับอาจารย์ก็ขออวยพรนะครับให้ทั้งคู่ประสบความสำเร็จในโอกาสนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวใหม่นะครับที่สดใสเป็นครอบครัวที่มีความสุขและน่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
ใช่ โยใช่โยใช่โยและคู่บ่าวสาวจงมีความสุขสดชื่นในชีวิตสมรส สืบไปนะครับ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำ ทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว จะทุกข์หรือยามที่เธอนั้นสุขใจยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีเพียงเธอทุกวินาทีจะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกลจะเคียงชิดไม่ห่างไปไม่ไปไหน
ภาพรวมนะฮะ ผมคิดสิ่งที่สำคัญที่สุดของภาพรวมที่ผมมองไว้เนี่ยนั่นก็คือ การสร้างครอบครัวที่อบอุ่น นะครับผมจะ ทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวที่ อนาคตของผมเนี่ย เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็มีความสุข ซึ่ง ไม่ว่ามันจะต้องทำอะไร ผมก็จะทำไปตามนั้น และผมคิดว่า ผมไม่ได้แค่จะทำเพื่อตัวเองอะ ผมจะทำเพื่อเขาด้วยผมจะทำเพื่อเราเพราะฉะนั้น อนาคตคือสิ่งที่เราร่วมกันสร้างครับ คือสิ่งที่เราทั้งคู่เนี่ยตกลงกันที่จะทำเพราะนั้นต่อไปจากนี้ก็คือ แผนแห่งความสุขเท่านั้นครับ